สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้นะครับเนาะ ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวกรอีสานพาเลาะนะครับ เมื่อวานนี้ฝนฟ้าขี้ตั๋วพี่น้อง ว่าแม่นฝนสิตก บ่าวกรได้เอาผ้ายางมาคลุมข้าวไว้ครับ แต่ก็เป็นการป้องกันเนาะครับเนาะ นี่ได้เอาผ้ายางมาคลุม เอาต้นไม้ ตัดกิ่งไม้มาคลุมไว้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าข้าวมันสิเปียกนะครับ คันฝนตกมานี่ โอ้ ตายนะ แย่เลยแหละนะครับเนาะ บัดนี้ก็ครับ บรรยากาศตอนเช้าเช้าๆ นะครับเนาะพี่น้อง บัดนี้ ฝนฟ้าแดดท้องฟ้านะครับเนาะ สว่างไสวเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่ดีครับสำหรับการตากข้าวเนาะ แบบชาวไร่ชาวนาเฮาล่ะนะครับ พี่น้อง บรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ตากข้าวนะครับเนาะ บัดนี้ตากข้าวกันนะ กับบรรยากาศนี้ครับ ท้องทุ่งนานะครับเนาะ ในลักษณะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีครับ บรรยากาศกำลังดีครับ บ่าวกรนะตอนนี้นะ ก็สิได้เอาผ้ายางออก ปกไว้ครับ เอาไว้ปกมื้อแลงอีกคือเก่าแหละครับ บรรยากาศก็ได้นะ สิเอาไว้ถ้าปิดไว้ยามมื้อแลง ตอนนี้ก็ โอ้ สุดยอดนะครับ ศิลปินเดี่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ตากข้าวคนเดียวนะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายภายใต้แสงอาทิตย์ <laughs> ทักทายกันนะครับเนาะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กับคลิปนี้เนาะครับ พบพ้อกันครับ บ่าวกรอีสานพาเลาะครับ มื้อนี้ก็เลาะท่งไฮ่ท่งนาครับ ข้างทางครับ เพราะว่าตากข้าวริมทางเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง แสงแดด ครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาก็เขียวขจีดีครับ ทางนี้ เอาพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวกรนำเด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเนาะ ก็มือใหม่ครับ ครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ สร้างรายได้ อันใดที่ว่าเป็นตาสร้างได้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ถือว่าเป็นผลพลอยได้เนาะ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าของนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ